โอเคครับก็กล่าวสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยวัยรุ่นตุรกีวัยรุ่นอังกฤษวัยรุ่น ฟรีไฟกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง IKX2 นะครับก็คือทุกคนครับมาสอนทำให้เกมลื่นอีกแล้วนะครับคือจะมาสอนให้เกม ฟรีฟาย ลื่นอีกเช่นเดิมนะครับ คือแอปนี้ก็แบบเป็นแอปหนึ่งที่ผมไปหามาแล้วลองทำดูนะครับก็ลองทำดูว่าเอ้ยมันได้จริงหรือว่ายังไงผมก็แบบเล่นไปเล่นใน rank อ่ะคือแบบมันยังมีการ กระตุกของเครื่องหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละมันเกี่ยวกับเครื่องเราอ่ะแล้วผมก็เลยแบบ ไปหาแอปนี้มาแล้วผมก็เลยแบบลองทำดูทำแล้วมันก็ได้จริงนะครับทุกคน ทุกคนก็ไปดูใต้ล่างคลิปแล้วก็พิมพ์ตามนะครับก็มันอยู่ใน Play Store นะครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูสอนทำนะครับ จากนั้นเราก็กด ตรงนี้นะครับกดตามผมเลย ฮะ เหมือนให้มัน แล้วเราก็เลื่อนหาแอป ของที่เราโหลดมานะครับก็ตรงนี้แล้วก็เปิดเลยแล้วกดย้อนกลับนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ add เกมไปก่อน add ฟรีไฟ แล้วกดนี้ไปเลย พอจากนั้นเราก็กด ตรงนี้ครับ กดไปเลย เราก็รอมัน สักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนถ้าใครที่จะเข้ามาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าใครจะเข้ามาเล่นอีกรอบหนึ่งคือเราต้องกดตรงนี้แบบ กดทุกครั้งอ่ะเวลาเรากดเข้าแอปนี้มา กดตรงนี้ให้มันแบบเหมือนมันรูทอ่ะเหมือนรูทเครื่องเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรสักอย่างอ่ะ ก็นี่แหละ คือเรากดให้เราต้องให้มันขึ้นแบบนี้ให้มันแบบมันแบบล้างอะไรสักอย่างอะไรของมันอ่ะ พอมันได้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องกดเข้าเล่นในตัวแอปเลยนะครับคือ นั่นแหละ คือมันจะเล่นลื่นขึ้นอ่ะ นั่นแหละคือผมจะกดไปเลยนะ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับทุกคน ฮะโอเคนะครับทุกคนเราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับก็ ผมจะให้ดูการปรับตั้งค่าของผมนะครับคือตั้งค่าก็คือไม่ใช่ดิปรับกราฟิกก็คือความเขาเรียกว่าอะไรวะ กราฟิกนั่นแหละผมก็ปรับสุดๆนะครับก็อันนี้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้แต่ว่าผม ไม่รู้อะผมก็เปิดไว้เปิดให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดู รุ่นโทรศัพท์ดูอะไรที่แบบแรมที่ทุกคนอยากดูอ่ะผมก็จะให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นรุ่นโทรศัพท์นะครับทุกคนก็ดูนะครับเนี่ยก็เป็นรุ่นนี้นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับก็ดูทุกคนดูเลยนะครับก็การที่แบบ ผม เลื่อนนะครับทุกคนก็ดู ฮะ ก็ดูเลยผมปรับอย่างนี้นะครับ90ความอันเนี้ยคือนี่แหละก็มันก็เล่นดีนะครับในเครื่องที่ผมไม่เล่นแล้วเครื่องนี้ เนี่ยทุกคนมันก็เล่นได้ดีเลย ปรับภาพสุดด้วย เนี่ยปรับภาพสุดมีเงา นี่นะครับ ปรับทุกอย่างสุดไปหมดเลย ก็ถ้าทุกคนแบบเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ลองทำดูนะครับ ลองทำดูเครื่องไม่ดีเครื่องดีอะไรก็แล้วแต่ถ้าใครอยากให้มันเล่นแล้วมันแบบให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ก็ลองไปทำดูนะครับ ก็ของผมมันก็ทำแล้วมันก็ได้ดีอ่ะทุกคน ก็มันเล่นได้อ่ะ